ลูกเขยมังกรบทที่ 364 เธอไม่แพ้แน่ ไม่ต้องพูดมากซุปเปอร์ธนูไฟ 21 ลูกนี่มาจากอัศวินของเจเฉินแน่ หลังจากส่งซุปเปอร์ธนูไฟ 21 ลูกให้เฟิงเจเฉินเสร็จ อัศวินของเจเฉินยังพิมพ์ข้อความมาในไลฟ์อีก เขาพิมพ์ตัวหนังสือสีแดงที่มักใช้กันเฉพาะ VIP ข้อความที่พิมพ์ก็ง่ายมากไม่กี่คำ มาสู้กัน ประกาศสงคราม ไม่ต้องถามเลยนี่คือการประกาศสงครามชัดๆ นี่เป็นการประกาศสงครามใส่อัศวินของเซียวรั่วจากอัศวินของเจียเฉิน เมื่อกี้ยังมีผู้ชมจำนวนมากไม่เข้าใจ ทำไมอัศวินของเจียเฉินต้องส่งซุปเปอร์ธนูไฟ 21 ลูก และไม่ส่งแบบชุดเดียว 20 ลูก ตอนนี้พวกเขาเข้าใจแล้ว นี่มันท้าทายประกาศสงครามชัดๆ นี่คือการบอกคุณหน้าตาเฉยว่าคุณอัศวินของเซียวรั่วต่อให้คุณส่งซุปเปอร์ของขวัญมากแค่ไหน ผมก็จะส่งมากกว่าคุณหนึ่งอัน บ้าคลั่งเอามากๆ รวยไปไหนเนี่ย พระเจ้าไม้นี้จากอัศวินของเจียเฉินสุดยอดจริงๆ นั่นสิเขาชื่นชอบเจียเฉินเอามากๆแน่ทางด้านเซียวรั่วเพิ่งมีคนส่งซุปเปอร์ธนูไฟ 20 ลูก เขาก็ส่งซุปเปอร์ธนูไฟให้เจียเฉิน 21 ลูกเลย นี่มันหยามฝั่งเซียวรั่วชัดๆ ถ้าฉันเป็นเจียเฉินฉันคงแต่งให้แฟนคลับคนนี้แน่ ขอบคุณพี่อัศวินจริงๆค่ะเจียเฉินรักพี่นะคะ หน้าจอไลฟ์เฟิงเจียเฉินส่งจูบไม่หยุดให้อัศวินของเจียเฉิน อัศวินของเจียเฉินก็ตอบกลับข้อความว่า เจียเฉินไลฟ์ไปเลยมีผมอยู่คุณไม่แพ้แน่ มีผมอยู่คุณไม่แพ้แน่ สั้นๆไม่กี่คำทำไลฟ์สดเฟิงเจียเฉินระเบิดอีกครั้ง แฟนคลับในไลฟ์สดเฟิงเจียเฉินองลงในที่สุด พากันพิมพ์บอกลับอัศวินของเจียเฉินกันทั่วหน้า แฟนคลับบางส่วนยังพิมพ์ข้อความยุยงให้เฟิงเจียเฉินแต่งงานกับพี่อัศวินซะเลย แต่งเลย แต่งเลย เจออัศวินแบบนี้ก็แต่งไปเลย แฟนคลับบางส่วนวิ่งไปไลฟ์สดเซียวรั่ว ทำการยุยงเพิ่ม อัศวินของเซียวรั่วไปไหนแล้วล่ะ ออกมาสิ เทพธิดาของนายโดนรังแกแล้วนะพูดอะไรบ้างสิ อัศวินไม่ใช่หรอ เทพธิดาโดนรังแกแล้วไม่กล้าพูดอะไรสักนิดนายมันอัศวินแบบไหนกันแน่ ไม่ใช่ว่าเห็นอัศวินของเจียเฉินเขารวยมาก เลยไม่กล้าสู้แล้วมั้ง ท่าทางจะหงอแล้วหนีไปแล้วล่ะ เชอะคนบ้าแท้ๆไม่รู้โผล่มาจากไหนยังกล้ามาทำอวดรวย สีหน้าเซียวรั่วดูไม่ดีเลยไม่ใช่เพราะเพื่อนเฉินเฟิงออกไปแล้ว เขาอุตส่าห์มาเชียร์เธอเธอซาบซึ้งใจมากแล้ว ที่เธอโกรธเพราะพวกแฟนคลับปากไม่ดีที่มายุยงและด่าเพื่อนเฉินเฟิงในไลฟ์ต่างหาก สำหรับเพื่อนของเฉินเฟิงน่ะเธอมีแต่ซาบซึ้งขอบคุณไม่มีอาการน้อยใจแม้แต่น้อย ต่อให้เขาออกไปแล้วจริงๆเธอก็ไม่ว่าอะไรเลย เขาไม่เคยเจอหน้าเธอสักครั้งก็ส่งซุปเปอร์ธนูไฟ20ลูกให้เธอ เรียกได้ว่าสนับสนุนถึงที่สุดแล้ว เธอไม่มีอะไรพูดได้อีก ฝ่ายควบคุมจัดการดึงพวกก่อกวนนี้เข้าแบล็คลิสต์เลย เซียวรั่วพูดอย่างเย็นชาตอนกิล PK ถ้าพูดจาเชิงยับยั้งความเห็นแฟนคลับถือเป็นกฎห้าม จะมีผลกระทบต่อผลแพ้ชนะได้แต่ตอนนี้เธอแคร์อะไรไม่ได้มากแล้ว ทีมควบคุมฝั่งเซียวรั่วจัดการเร็วมาก ไม่ถึง1นาทีก็จัดการแบล็คลิสต์พวกก่อกวนไปหลายสิบคน แต่วิธีนี้ไม่เพียงสะกดบรรยากาศไว้ไม่ได้ ยังยิ่งทำให้เรื่องบานปลายไปกันใหญ่ แฟนคลับยิ่งมากขึ้นเรื่อยๆเหมือนปลาฉลามได้กลิ่นเลือดพุ่งเข้ามาก่อเรื่องในไลฟ์สดเซียวรั่วมากขึ้น แฟนคลับพวกนี้ไม่ใช่ทั้งของเซียวรั่วหรือเฝิงเจียเฉิน ที่พวกเขาเข้ามายุ่งส่วนมากเป็นเพราะอยากสนุกเพราะปกติยากที่จะได้เห็นการประชันกันสนุกสนานแบบนี้ นานๆเจอทีก็ต้องดูให้หนำใจหน่อย แฟนคลับรวยคนนั้นของเซียวรั่วอยากหนี ไม่ต้องคิดเลย สงครามคีย์บอร์ดมากขึ้นเรื่อยๆฝ่ายควบคุมของไลฟ์เซียวรั่วเริ่มทำงานไม่ทัน ตอนนี้ไลฟ์ฝั่งเฝิงเจียเฉินสว่างวาบขึ้นอีก ซุปเปอร์ธนูไฟ21ลูกอีกแล้ว อานุภาพของซุปเปอร์ธนูไฟมาไวเหมือนแผ่นดินไหวก็ไม่ปาน ดึงดูดความสนใจจากทั้งสองไลฟ์ของเซียวรั่วและเฝิงเจียเฉินอีกครั้ง คราวนี้ทั่วทั้งดูยูให้ความสนใจทางนี้หมด เดิมเป็นแค่การ PK ของพิธีกรเล็กๆเท่านั้น แต่เพราะของขวัญซุปเปอร์ธนูไฟส่งติดต่อกัน60กว่าลูก ทำให้ทีมงานก็ตื่นเต้นไปตามๆกัน ผู้ชมที่ชอบความตื่นเต้นยังคงเข้ามาจากไลฟ์อื่นไม่ขาดสาย ส่วนใหญ่เข้าไลฟ์ของเฝิงเจียเฉิน มีส่วนน้อยเข้าไลฟ์ของเซียวรั่ว ความนิยมของไลฟ์ทั้งคู่เริ่มเพิ่มขึ้นด้วยความเร็วแบบเห็นได้ 501,000,000 1,500,000 ความนิยมของไลฟ์เซียวรั่วพุ่งสูงถึง1,500,000 ทางด้านเฝิงเจียเฉินเองก็พุ่งสูงอย่างน่ากลัวจนถึง3,500,000 รวมกันมีสูงถึง5 ล้าน นี่เป็นผลลัพธ์จากการที่อัศวินของเจียเฉินส่งซุปเปอร์ธนูไฟ42ลูก แต่นี่ไม่ใช่ทั้งหมด ในตอนที่ความนิยมฝั่งเซียวรั่วพุ่งเกือบถึง2 ล้าน อัศวินของเจียเฉินก็เข้ามาในไลฟ์ของเซียวรั่วอีกครั้ง ครั้งนี้เขาโพสต์ข้อความแค่ครั้งเดียว ง่ายๆ ยอมแพ้ไหม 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 สั้นๆแค่นี้เหมือนระเบิดเวลาทำไลฟ์สดของเซียวรั่วระเบิดอีกครั้ง เห็นได้ชัดว่าท้าทาย ท้าทายกันเห็นเห็น ท้าทายอัศวินของเซียวรั่ว ท้าทายแฟนคลับรวยอันดับหนึ่งของเซียวรั่ว ฮ่าฮ่าฮ่าเหมือนอัศวินของเซียวรั่วโดนตบหน้าบวมเลย แค่บวมที่ไหนตบซะไม่เหลือซากเลยมากกว่า ส่งซุปเปอร์ธนู20ลูกคิดว่าตัวเองเจ๋งมาหรือไง เก่งมากละสิ นั่นสิคนบางคนชอบอวดรวยซุปเปอร์ธนู20ลูกเงิน30,000เอาไปเล่นอย่างอื่นไม่ดีหรือ ดันเอามาให้อัศวินของเจเฉินหยามหน้าซะงั้น ไอ้โง่นั่นคงไม่รู้ว่าซุปเปอร์ธนู20ลูกสำหรับอัศวินของเจเฉินแล้วก็แค่ข้าวมื้อหนึ่ง ส่วนไอ้โง่นั่นคงต้องตรากตรำทำงานหลายเดือนกว่าจะเก็บสะสมเงินพอซื้อซุปเปอร์ธนู20ลูกได้ ยังคิดหน้าด้านมาเทียบอัศวินของเจเฉิน หน้าขำชะมัด นายไม่ได้ดูอัศวินของเซียวรั่วไม่ตอบอะไรเลยนี่นา คงหลบอยู่ที่ไหนสักแห่งร้องไห้อยู่แง่แง่ปึ้ง สงครามคีย์บอร์ดไปสักครึ่งไลฟ์ก็ระเบิดแสงสีแดงอีก แต่ว่าครั้งนี้แสงสีแดงไม่ได้มาจากไลฟ์ของเฟิงเจียเฉิน แต่มาจากไลฟ์ของเซียวรั่ว ซุปเปอร์ธนูไฟ 1 ลูก 2 ลูก 3 ลูก 10 ลูก 20 ลูก 30 ลูก 50 ลูก ผู้ชมของไลฟ์ทั้งหมดอดสูดลมหายใจเข้าปอดเฮือกหนึ่งไม่ได้ พระเจ้าส่งซุปเปอร์ธนูไฟออกมาทีเดียว 50 ลูก ใช่คนไหมเนี่ย ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดถูกใจ ด้วยนะคะ โปรดติดตามตอนต่อไปตอนที่ 365 ประกาศลงบอร์ด